เออ อันนี้ก็หาย โอ้ ค้างนั่นแหละ โอเกมนี้ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมคาโตะคุงเกมเมอร์ทีวีครับ ตอนนี้ในเกม Horse Test อะไรนี่ก็อย่างนี้ครับ ที่มันแปลว่าตะลุยบ้านผีสิงนั่นเองครับ ก็เป็นเกมของโทรศัพท์นะครับ เป็นเกม Horror Game นั่นเองนะฮะ ก็จะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้ สำหรับว่าฤดูร้อนจะเล่นเกมจะผีนะครับ ไม่จริงมั้ง ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริงฮะ อุ้ยมีภาพ cutscene ด้วย อุ้ยน่ารักกับเด็กผู้หญิง ทำอะไรเหรอเนี่ย อืมอืมเอ้ยปรับมีปรับสว่างด้วยเหรอ อ๋อ ปรับสว่างได้ฮะ ก็จุ่มจะปรับประมาณมันนี้ฮะ อ๋อ อันนี้คือสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็ ปรับไปมาได้ฮะ อ่า เราลองกันเลยฮะ อ่า อะไรอะ go to silent room เป็นห้องอะไรสักอย่างอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เราทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อุตตะ อุตตะ อะตะ เออ เราหันหลังนี้ครับ มาเสือกเปิดให้ แล้วตอนนี้ไม่เปิดครับผม อ๋อ อย่างงี้ครับ โอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ย ขนลุก <laughs> โอ้ มาแบบนี้เหรอ โอ้ คือที่หนึ่งเองอะเนี่ย แล้วกูเปิดประตูไหนอะ โอ้ย ขนตูดลุก เราจะรู้ไหมจะมายังไงอะ คือ คือ คือผมตรงนั้นผมไม่รู้จริงเกมนี้เขาเล่นยังไงนี่เอง หรือว่าให้เราอยู่ในห้องนี้ ห้าม ห้ามให้ประตูเปิด ใช่ไหมฮะ เออ อะไรนะ go to อะไรวะ ช่างมันเถอะครับ เอ้า เฮียละ กูไม่เปิด ชิบหายละ เออ ไอ้เฮีย ใครไปเปิดวะ นะ ขอ ขอฮะ ก็จะดูไปเรื่อยๆฮะ โอ้ย สัตว์ มันก็โผล่นะฮะ วันนี้กูไม่อยู่ซ้ำห้องนะเนี่ย คือ คือผม ผมไม่รู้นะฮะ ทีนี้ถ้าจะเล่นยากนะเนี่ย Live is อะ อะไรวะ อ่านไม่ชัดอ่ะ อืม ใครเคยเล่นเกมนี้ก็บอกนะครับว่าเล่นยังไงครับ โอ้ย เกมนี้ก็ชอบ cutscene นะครับ คือ cutscene สวยมากฮะ ก็ โอ้โห เข้ามามัวด้วย เหมือนจะบอกให้เรารีบเดินออกจากห้องนี้เองฮะ มันเปิดไม่ได้ มันจะให้เราออกจากห้องอ่าต้องออกฮะ โอ้ไม่เล่นแล้วอ่ะไม่อยากเล่นน่ะถ้าโดนหลอกทีเดียวนะครับครั้งนี้ผมพอพอนะ เฮ้ยตอนนี้มันบอก เฮ้ยมันบอกเส้นทางด้วย โอ้ยจ้า อุตตะ เจอเจอชิบหายอะไรอีกเนี่ย เจออีกทีผมไม่เอานะฮะไอ้ไอ้เราตรงมาอย่างนี้ห้องนี้ครับ โอ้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 ค้างค้างโอ้โอ้ โอ้ย
อูเล่นอะไรอ่ะ เกม
เกม
อืม
เอาให้เราเข้าห้องนี้ดีกว่า
มือมันคืออะไร
เฮ้ยเฮียเสียงหัวเราะ Hello อาจารย์ อะ อ๋อเราอยู่ห้องนี้แล้วเหมือนเอ้ย อะ
เสียงผีผีเสียงผีเหรออู
เป็นห้องควบคุมนะห้องนี้ก็เดี๋ยวดูห้อง
พี่อู ที่มันเป็นตัวแดงๆมันคือตัวเราใช่ไหม
โอ้โหห้องนี้เรามาดีกว่า นี่ไม่มีอะไรนะฮะหน้านี้ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรฮะโอ้โหเฮ้ย ใครอ่ะ
ไม่เป็นตุ๊กตา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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  รอ คือเล่นยังไงอ่ะ มีแบตเตอรี่ให้ด้วยอ่ะ
โอ้ปุ่มแดงคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
ไอ้สีแดงแดง
เฮ้ย What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วมาทางนี้เปล่าเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วแบตเตอรี่หมด ชิบหายแล้วครับผม โอ้โห
ต้องรออีกสิบห้านาที
โอ้ my god แต่ตลอดรอบนี้กูไม่เล่นแล้วนะ บอกรอบนี้ไม่เล่นแล้วนะ พอละ เออ
เอ็มไปนิดหน่อยไปหามันสิ
ไม่เอาเว้ย
แต่มันหลอกไง
โอ้ย มัน
จูจูเคยดูผีเต้นอะ ที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนผีกระสืออะ
เนี่ยเสียง เสียงมี เนี่ยมีเสียงเปิดประตูด้วย อุ้ยอุ้ย
ดูคล้ายเหมือนเป็น
เงียบไปเถอะป่ะ คานหาย หืม จิบหายอะ เอา เอา เออ ปิดสักที เอ้ย ขอให้ใช้ป่ะเนี่ย เออ เอ้ย ผมไม่อยากเล่นเกมนี้ ตีสองกันเนี่ย โอ้ย เสียงมันใกล้ใกล้มากว่ะ เฮ้ย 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 เสียงกูใกล้ๆว่ะ ใช่ โอ้ย มาตรงนี้ เสียง อู้ กูเห็นอะไรแล้วอะ กูเห็นอย่างที่สุดช่วงเห็นผมเห็นไหม
มันตัวอะไร
มันเป็นตุ๊กตาฮะ ชิบหายอะ จะเปิดมามันเนี่ย อือหือ โอ้ย ตีสาม อุ้ย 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 อืม กูน่ากลัวเลย อยากเล่นต่อแล้วอะ โอ้ย มีไอที่แยกอะไรอีกไหมเนี่ย แยกก็แยกกับที่นี่อีกไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ย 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 ดูท่า สาดไปสาดมาติสิ ว้าว นั่นไงกูโดนเต็มๆ พอสัญญาครับ ผมไม่เล่นละ ก็เดี๋ยวเล่น part หน้าเอาครับ ก็ดูในคลิปนี้แล้วก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็ แค่นี้ครับผม เออไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ บ๊ายบายครับผม